สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬากลางนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้มีงาน ปรับปรุงนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ยังไม่ถึงกับทั้งหมดของ เอ่อโครงการที่จะต้องปรับปรุงนะครับ เนื่องจากว่าก็คงทยอยทยอยนะใช้งบประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการปรับปรุงนะ วันนี้เราอยู่ ตรงกลางสนามนะครับ เรากำลังเดินอยู่ในสนามหญ้าครับของสนามฟุตบอลเนาะในสนามกีฬากลางนะครับ ตอนนี้ลำพูนวอริเออร์ก็ขึ้นชั้นไป สู่ที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็แสดงความยินดีกับ ทีมลำพูนวอริเออร์ด้วยนะครับ ที่ในปีหน้าก็จะลุยลีกนะครับที่หนึ่งสักทีนะครับ แล้วความพร้อมของสนาม กีฬาของ ลำพูนจะเป็นยังไง เห็นว่าตอนนี้ไป อขอใช้ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ แล้วตอนนี้สนามของลำพูนวอริเออร์นะครับ หรือว่าสนามเดิมที่ว่าแม่กง stadium เนาะ เป็นสนามกีฬากลางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้เรามา ชมกันครับ ไปครับผม ด้านหลังของผมตอนนี้นะครับก็คือ ใน สนามเนาะก็มีการรื้อหญ้าเดิมออกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับรื้อหญ้าเดิมออกแล้วก็มีการขุดดินเนาะ เอ่อเพื่อจะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขา อยู่ในขั้นตอนไหนแต่ที่แน่ก็คือว่ามีการปรับระดับเนาะ แล้วก็เอาดิน มาเสริมระดับในสนามนะครับพอดีว่า <laughs> งานนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้คุมงานเนาะแล้วก็ไม่ได้เป็น ผู้เกี่ยวข้องกับงานด้วยนะครับมาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อว่าถ้าเจอบังเอิญวันนี้ยังไม่เจอพี่ๆที่ที่ดูงานที่นี่นะครับถ้ามีโอกาสได้เจอพี่ๆที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปสอบถามเรื่องของวิธีการทำงานนะครับวิธีการปลูกหญ้าของที่นี่ว่าทำอย่างไรนะครับเหมือนหรือแตกต่างกับที่เราเคยเห็นยังไงถ้าใครเคยดูการทำงานของเราก็จะทราบนะว่า วิธีการแต่ละขั้นตอนของเราเป็นยังไงถ้าเป็นที่นี่จะมีความเหมือนหรือมีความแตกต่างกันยังไงนะครับและผลที่ได้ก็คือหญ้าจะสวยงามเป็นยังไงเรามาติดตามกันใน ช่วงต่อไปนะครับ ด้วยขั้นตอนเนาะหรือว่าวิธีการอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ของที่นี่เองนะครับหรือว่าที่เราเคยได้ได้เห็นมาจากสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเนาะ ถ้ายังไงก็มาดูเนาะว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับจาก การ ทำนะครับรูปแบบแบบนี้ของที่สนาม กีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนหรือว่าแม่กวง stadium เดิมนะครับแต่เห็นบอกว่าจะมีสนามใหม่นะ ก็คงต้องรออีกสักพักนะครับเพราะว่าการสร้างสนามกีฬาไม่ง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีต้นทุนเนาะ ต้องใช้ระยะเวลาทั้งเรื่องของการปลูกหญ้าการติดตั้งการก่อสร้างต่างๆนะครับ ก็หวังว่าคงได้ เห็นนะครับ เรื่องของ การ ก่อสร้างนะสนามกีฬาแล้วเสร็จทันกับการเปิดฤดูกาลใหม่นะครับหรือว่าคงจะใช้สนามที่เจ็ดร้อยปีอีกไม่นานนะครับ ก็เจอกันนะครับ เพราะที่นี่คือสนามกีฬา กลางนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับ แม่กวง stadium